เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมไปทำบุญตามวัดกันบ้างนะครับโดยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูการถวายกฐินสามัคคีนะครับโดยที่ประชาชนในหลายพื้นที่ก็ได้มีการจัดกิจกรรมถวายกฐินสามัคคีสมทบทุนการพัฒนา ศาสนสถานในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดครับ ไปเริ่มกันที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเทพโลกอุดรตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่านพลเรือเอกพิเชษฐ์ตานเศรษฐ์และพลตรีรุสมนตรีจินเสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมกับสายบุญนะครับร่วมกันทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างเจดีย์ดอกบัวเทพโลกอุดรและพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเทพโลกอุดรให้ประชาชนชาวจังหวัดน่านและก็ประชาชนทั่วไปนั้นสามารถที่จะมาแสวงหาความสงบใช้ประโยชน์ทางจิตใจได้
นอกจากนี้ที่วัดบ้านดอนมูลตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านนะคะนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาเป็นเจ้าภาพถวายกฐินสามัคคีมหากุศลนำมาถวายร่วมสมทบสร้างศาลาโดมธรรมะค่ะและพัฒนาเสนาสนะนะคะวัดบ้านดอนมูลเพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจทางศาสนาให้แก่ศรัทธาประชาชนและเป็นที่ปฏิบัติธรรมและก็นำเงินสมทบการก่อสร้างนะคะเมรุเผาศพค่ะให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับมาดูกันอีกที่จังหวัดหนึ่งครับคือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่วัดภูสมะตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีดารานักแสดงร่วมกับชาวแม่ฮ่องสอนนะครับอาทิณเดชน์คูกิมิยะและยายาอุรัสยานะครับก็มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างวิหารเจ้าพาราซูตองเป้ซึ่งว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยซึ่งมีสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นอกจากจะเป็นชาวแม่ฮ่องสอนที่มีใจบุญแล้วนะครับก็ยังมีผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างคุณเอสุภชัยเนี่ยมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้กับเขาด้วยนะครับ
ค่ะแหมบรรยากาศนี่ต้องบอกว่าอิ่มบุญอิ่มใจจริงๆนะคะ